สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับพี่น้องครับ วันนี้ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับพี่น้องอสสอสมทุกท่าน ส่งรายงานกันหรือยังครับ จะต้องส่งแบบรายงานนะครับบางที่ก็มีหนึ่งหน้าบางที่ก็มีสองหน้านะครับส่วนของหมอชาติก็ต้องมีส่งรายละเอียดงานด้วยนะครับสมุดเบอร์สองเพื่อให้ตรวจสอบว่ามีทำกิจกรรมอะไรบ้างในแต่ละเดือนนะครับ ครบตามวัตถุประสงค์นะครับของการรับเงินค่าบริการหรือไม่นะครับ พอ ส่งรายงานเสร็จแล้วเราก็ตรวจสอบนะครับซึ่งตอนนี้นะครับหมอชาติเข้าไปเช็คแล้วกรมบัญชีกลางเปิดให้หมอชาติยืนยันพี่น้องอสสอสมนะครับในเขตรับผิดชอบได้รับค่าป่วยการแล้วนะครับ แล้วก็จะรีบส่งภายในสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วท่านก็จะได้รับเงินค่าป่วยการอสมนะครับ และค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งเดือนนี้นะครับ ค่าป่วยการอสมจะออกในวันที่ สิบสาม สิงหาคมและ ค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า จะออกในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับพี่น้องครับถ้ายังไงแล้วก็รีบส่งรายงานกันเลยนะครับทางรปสต.ก็จะได้รับรองรายงานท่านและก็ส่งรายงานทางอินเทอร์เน็ตต่อไปนะครับ พี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ